สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกดรตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลนครรังสิตได้เดินหน้าพัฒนาความสะอาดของแหล่งน้ำในพื้นที่อย่างจริงจัง ด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวรังสิต ทำให้วันนี้เรามีสายน้ำที่มีความสวยงามและสะอาดตา พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเข้าสู่การจัดงาน สืบสานประเพณีลอยกระทง เทศบาลนครรังสิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปทุมนครา ธารานฤมิต สายน้ำ สายชีวิต ทุ่งหลวง รังสิต สุขสวรรค์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสนามกีฬาฟุตซอลชั่วคราว ข้างโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ภายในงานพบกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในความทรงจำ และชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากภาคประชาชน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ชมการประกวดนางนพมาศในวันวาน ชมคอนเสิร์ตอุ้มอนัญญา
ออกไว้ไว้โยนโอนระเนนเอ็นพลิ้ว ลูกยางนาปลิว
และปางทิพย์
จุดดังมรณังและก็จุติแม่รักกันปันใดแต่ผลสุดท้ายกลายเป็นอัฐิไม่เวลาจะหากเราจากการรับโลภโกรธลงแต่ความดีนั้นยังคงอยู่แม่เลือนลาง
วันที่ แปด พฤศจิกายน ชมการประกวดนางนพมาศเทศบาลนครรังสิต ชมคอนเสิร์ตวงพอส
ที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป
และมอสปฏิภาณ
สลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัวฉันเดินผ่านก็สะบัด
เลือกซื้อสินค้าชิมอาหารรสเด็ดเอกลักษณ์ชาวรังสิต มาร่วมกันสร้างสีสันแห่งความประทับใจ ย้อนเวลากลับไปด้วยแฟชั่นยุคปี สองพันห้าร้อย ให้เกิดขึ้นบนสายน้ำ สายชีวิต ทุ่งหลวงรังสิตสุขสวรรค์ ในงานปทุมนคราธารานฤมิต ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ